โอ้มืดตึบเลยวะ มาขอซื้อรถมาครับ เอา เดี๋ยวพี่ก่อน มาซื้อรถสัปเหร่อบ่ เห็นปะ
ฮะ
เอากันเป็นไอ้บิ๊กไอ้บิ๊กซื้อจักบาทเอา
บ่รู้
เอาหู
<laughs>
เอาใส่ไล่เทพพนมดิ เอ๊
ให้แต่งเขาเลยนะ
อันอันนี้นะอันนี้ใช่ไม่ได้
เชื่อมหรือเต็ม
เกี่ยวลุ่มนะ
ถ้าตัว วินนี่เชื่อมหรือเต็ม โอ้
บอยู่ หากใส่ไป
โมเมนต์ปล่อยเข่าเทียนนึงมันสิหลุดหรอบ่
บอยู่จะได้กับบ่อยู่ ไปได้เทปไปก่อน
เออ เอาสายหัดมาหัดเอาไม่ต้องเชื่อมหรอก เสียของ คันเข่าแล้วก็คันออกขึ้นครับ บ่แม่นเขาบูดหรอบ่ปะนี่ นี่ ข้อหาเขาไปทานี่
มันจะเรียกเต้
แนวกินก็สิหมดจอเบิดเลยที่เนาะ
เขาหา ถ้าพวกไปอีดีเขาเดี๋ยวหาใส่ใบตองไปให้
<laughs> จุดถูกเอิ้นกินนี่วันนี้ เออซับเลย ที่จริงมันต้องมีแผ่นกันหมู่นี้ดิ
แต่มันบ่มีเลย
เจ้าบ่ใส่ดิ
มันบ่มีมันเป็นเป็นอย่างบ่
เขามันก็ฟงออกแล้ว
คงออกมาเลย
ลมมันพัดบ่ปึ๊บ อันเขาเอ่อเม็ดที่มันมีน้ำหนักแน่บ่มีน้ำหนักแน่นะ
เออ
มันก็สิมาถ้ามันบ่มีมันสิออกเลยเด้
เออ
คันมันมีมันสิดาปึ๊บมันก็สิลงลงไปที่สีใหม่
ใส่แผ่นมันกันอยู่หม้องไหนล่ะ
นี่มันสิปานกันขึ้นมาฮอดแค่นี้แหละคันน็อตสี่ตัวนี่แหละกันขึ้นมาสิ กันขึ้นมาสิเหลือช่องว่างน้อยเดียว
อืม
อืม
ตัดเหล็กใส่
ตัดเหล็กบางๆนี่ตัดเลนใส่นี่ก็ได้คันบ่ว่าเจาะยาก เบิ่ง Twitter อะไรครับ <laughs> กำเดาไหล เฮ็ดงานบ่ได้ เป็นไงเช่า ได้
บ่ตึง
ตึงๆเลย ตึงๆเลย สายพานคอ เอ้ยรถเฮาหลับมันสองเซนไปแล้ว ต้องยานติดคอ ติดอยู่คัน คันบ่มือตา อยู่อาญะ
เอาแล้วสับปะรดจะเกี่ยวก่อนไม่โคตรเลย
โอ้นี่เขา เชื่อมเลยครับ อยู่บ่นี่เชื่อมนี่
สับหรือไปเลย
ฮะ
สับหรือ
คันงอกๆอยู่ข้างหลังนี่
นี่หัวเชื่อมกันในการกันไหม
เชื่อมเลยครับ
ผมโต๊ะในหอดด้วยนะ
คันแน่นสมองไปน็อตนี่ เดี๋ยวขึ้นไปนั่งชมเบิ่งทึ่งๆครับ ไปนั่งธรรมัดไปนั่งธรรมัดนี่ โอ้บ่มีทางขึ้นเว้ยไอ้หมู
ปีนขึ้นมา
เอาคันเป็นไอ้ปีกไอ้ปีกซื้อจังหวัด
บ่รู้
เอาเขาสิเฮ็ดขายเลยนี่เกี่ยวเขาได้ปีนี้นี่ซื้อเลย ปล่อยคันอยู่บ้านดีกว่าอุ้ยคันนี้แท็กเล็กนี่
บ่บ่
นี่
บ่มีเงินซื้อนะ
ก็ปล่อยคันนั้น ปล่อยคันนั้นซื้อคันนี้แล้วเนาะ
มาโละมาโละซื้อช่วงล่างนี่
เอ้ย
ไม่เอาช่วงบนมาโละซื้อช่วงล่าง
คันอยากได้ก็อยากได้ในช่วงล่างละใส่เกาหา
คันเกี่ยวได้ก็เงืดคือกันล่ะวะ
นี่ คือวางสั่น
ช่วงล่างก็สองแสนกว่าแล้ว
มันเป็นยังไงหัวหน้ามันคือบิดตัวทีบเนี่ย สายพานเจ้า
มีแต่ค่อยปิด
ลูกปืนแตกมั้งนี่มันคืองอกแงกงอกแงกสิ
เฮ้ย เดี๋ยวจะว่ากันไหมเกี่ยวกัน
โอ้นี่อันแนวขัดแนวล็อกวินนี่บ่ทันใส่อยู่
เออนี่คอยที่ค่ายออกนี่ก็
อ๋อยับออกอีก
เออ สูง
มันไม่ได้ศูนย์ มันได้หนึ่ง
เอ้ยให้กูลำแตกซะได้ล่ะ
เบียดเลยวะเนาะ อันเก่าแต่เก่ามันเบียดจังซี่บ่
โบเบียดของมันห่างกับมันตังปรับปรุงไม่ดิ
โอ้
หัว แนวดูท่ออยู่ผลไปข้างที่รถเร็ว
ไปเอาไปต้องมาต่อกัน
นี่เอาเหล็กส่งมาจากทางในก็อ๋อ
ได้เลย
แต่กัดเลย
เนี่ยแตกป้าแก้วหรอบ่เฮ้ย
แตก
เจ้าบอกมันไปตัดเหล็กมาใส่นี่เป็น บอกเลย
เจ้าไปตัดเหล็กบางๆมาใส่นี่เจ้า นี่ เจ้าหูใส่น็อตสี่ตัวให้มันอยู่จากซ้ำนี่ให้มันเหลือสองจากซ้ำนี่
ช่องว่าง
อืม
เด็กได้หรอ
เหล็กเหล็กยังก็ได้บางๆกันแค่ว่ากันใหม่มันเขามันออกซื่อนะ
ไอ้มีเล็กกว่านั้น
เจอไหมเอาได้ปะ น้ำประปา เหี่ยวของหลด
เบิ่งครับสร้าง หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า เฮ็ดรถคันเดียว
ฮะ ยินไหม
เสียดมนี่หยุดไว้เลยครับรถเสียดมนี่บ่ทันได้เฮ็ดเลย
เงียบความอะไรนี่ นางไม่ ก็ยัง
ตั้งขาคอนโทรลตัวเดิน
ไปดึง แล้วเราห้อยเกาเลยนี่เดี๋ยวสมีห้อยเกาไปนะ
เดี๋ยวขึ้นไปนั่งทั้งๆครับเป็นจังได แน่ ไปใส่
ฮะ มาเบิ้ง
ไปชมกันได้ครับพี่น้อง
มหาลักสูตรมหาลักสูตรเขา
สิไป สิไปสิไปลองแล้วเด้นี่ ไปเบิ่งบ่นี่ไปเบิ่งเกี่ยวบ่นี่
ฮะ ใช้เทเลอร์
ยัง นี่
ยังเกียวใส่
เขาอยู่ใกล้ๆนี่
ไหน
นี่ ฝากป้าไว้นี่
อีนี่นะ บอกคือ
เอาอีหลี โอ้ยเขาบูดแล้วเนาะเขาเจะของหน้าหามานี่
หมู เบอร์หยังวันนี้เนาะ คือสั่นดิ
เบอร์กระหมด เบอร์เก่ามันนั่นแหละ
เบอร์เก่ามันต้องยาวกว่านี้
ยี แม่นบ่
มันสั่นสั่นดินี่
หมุนเบิ่งติล่ะมันมีเบอร์ให้เบิ่งอยู่ตัว
บ่เห็น
หมุนได้
เบอร์ห้าสิบสาม
นี่นะ
แม่น
นั่นมาแล้ว
ค่อยๆแม่น
เบอร์เก่ามันหาสิบสี่
แม่นดิ
เบอร์เก่ามันหาสิบสี่
เออมันสั่น สี่ตัวสายพานบ่หัก
หันแม่นหมุนตลอดเป็นตู้ปั๊บกับข้อกับหมุนน้ำเลย
เครื่องเรื่อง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 
พอดีวะ
เดี๋ยวเราถอยหลังเห็นไหม
ฮะ
ถอยหลังมั้ย
ไปล้างดิ อื้อ ฟิตแท้ ซ้ำนี่บ่
เท่านั้นเหลือ
ไม่ตั้งหลายเลย
เดินหน้าดิ
เออ มันคือบ่กลับขึ้นไว้อะ
ฮะ
ครับ
มือดึงเลยใช่ไหม
ต่อ
ด้านหลังด้านหลังสุดเลยสองขาง
สุดแล้ว
ตอนนี้ย่างเข้าอย่างวันลื่น
เอา
มันก็วู้เลย
อันนี้ปล่อยเขา
ตีไปใช่เหรอ
น็อตยังบ่ทันแน่นเลย
โอ้ยจะสั่งแล้วสั่งทางแล้ว
นี่แม่น็อตใส่คอนโทรลไหม
เจอซื้อ
หาตัวทึ่งอยู่
อุญุอาญะการช่าง หกอึงตึง ขอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ